สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการ review เลนส์มือหมุนหรือเลนส์ manual focus นะครับ วันนี้ก็ พบกับ นี่นะครับ PENTACON 2.8 135 นะครับ หรือ 135 มิลลิเมตร f 2.8 นั่นเองนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็ เก่ามากๆนะครับ Made in GDR GDR นี่คือ เยอรมันตะวันออกนะครับ ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นนะครับ ที่แบ่งเยอรมันเป็นตะวันตกกับตะวันออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นเมาส์ M42 นะครับ เมาส์เกลียวนะครับที่ผมได้มานะครับอลองแกะให้ดู ลักษณะก็คือ เป็นเลนส์แบบยุคแรก ๆ เลยนะครับ การใส่กับกล้องก็ยังเป็นการแบบหมุนเกลียวอยู่เลยนะครับนี่นะครับ เป็นเกลียวแบบนี้นะครับ ผมใช้กับ Nikon Zfc นะครับ ก็คือต้องใช้ Mount Adapter เป็น M42 ไป Nick Z นะครับ ใส่เข้าไป เลนส์ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างหนักเลยนะครับ เนื่องจากแบบ เหล็กทั้งแท่งนะครับ ก็ความทนทานก็หายห่วงนะครับ อยู่มาจนถึง ยุคนี้ได้นะครับ และในการออกแบบนะครับ หน้าเลนส์ตรงนี้ก็คือเป็นฮูดในตัวนะครับ เราก็ใส่ไว้ตลอดเวลาได้เลยนะครับ เลนส์ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ตรงปลายฮูดก็จะเป็นเกลียว 58 มิลนะครับ ตัวนี้นะครับเริ่มแรกประวัติที่ดูมาคร่าวๆคือ มันเหมือนเป็น ทายาทมาจากเลนส์ Meyer Optik นะครับเลนส์ชื่อดังนะครับที่ได้ ฉายา Bokeh Monster นะครับหรือปีศาจ bokeh นะครับในระยะ 135 2.8 นะครับ คือจุดเด่นมันก็คือ ใบ blade นะครับ เดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูนี่นะครับใบ blade มันนะครับ 15 ใบนะครับ เยอะมากๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับที่หลี ปรับรูรับแสงจะเป็นแบบไม่มีคลิกนะครับ เห็นไหมครับรูแสงจะใบ blade มัน 15 ใบก็จะเยอะมาก เพราะนั้นมันก็จะทำให้ กลมนะครับ ไม่ว่าจะปรับค่าไหนนะครับ กว้างสุดโอเค ก็ลองไปดู ตัวอย่างภาพถ่ายนะครับของ เลนส์ PENTACON 135 f2.8 นะครับกับ Nikon Zfc ตัวนี้กันนะครับ โอเคครับมาดูตัวอย่างภาพถ่ายจากเลนส์ ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากภาคแรกนะครับก็คือ ข้อมูลก็135มิลลิเมตรนะครับตั้งไว้ที่กล้องนะครับ อันนี้ก็คือลอง รูรับแสงขนาดต่างๆที่เลนส์นะครับผมตั้งแต่กว้างสุด 2.8 นะครับให้ดูพวกการ เบอร์ฉากหลังนะครับยังไม่ต้องดูรายละเอียดอะไร 2.8 อันนี้ 4 นี่ 5.6 นะครับอันนี้ 8 อันนี้ 11 อันนี้ 16 นะครับ อันนี้ 22 แล้วก็อันนี้แคบสุดที่ ปรับได้ก็คือ 32 นะครับ ผมถ่ายทั้งหมดก็คือตั้งเป็นโหมด M ไว้นะครับล็อกไว้ที่ ความไวชัตเตอร์ 1/250 นะครับแล้วก็ปรับเป็น auto ISO ไปนะครับก็ขึ้นไปสูงปุ๊บน้อยก็มาเยอะหน่อยนะครับธรรมดานะครับอันนี้ก็ให้ดู ค่าที่มันต่างกันของ ช่องรับแสงเฉยๆนะครับ เริ่มมาดูรายละเอียดที่ภาพนี้นะครับอันนี้คือระยะเกือบใกล้สุดนะครับของเลนส์นะครับ อันนี้คือที่ f กว้างสุดคือ 2.8 นะครับลองดูรายละเอียด เลนส์ตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ที่คมมากนะครับตั้งแต่ f กว้างสุดเลยนะครับ ถ้าดูจุดที่มันโฟกัสเข้าเนี่ย รายละเอียดชัดเจนนะครับ ถัดมาที่ f4 นะครับ f4 ก็จะคมขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ f 5.6 นะครับ แล้วก็ f8 นะครับ รายละเอียดดีเทลอะไรถือว่าดีเลยนะครับ ลองมาดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้ก็ที่เริ่มที่ f 2.8 เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็จะเห็นแล้วนะครับว่า จุดอ่อนของพวกเลนส์ยุคเก่าๆก็คือเมื่อใส่กับดิจิตอลก็คือปัญหาขอบม่วงนะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับตรงงวงช้างนี่ทางด้านนี้และด้านนี้เลย นะครับตรง นี้นะครับแต่ความคมชัดอะไรถือว่าดีอยู่นะครับที่ตานี่ครับรูปปั้นช้างที่ผิวอะไรเงี้ย ถ้าโฟกัสเข้านี่คือถือว่าคมใช้ได้เลยนะครับฉากหลังก็เบอร์ถัดไปสวยงาม นะครับ แต่ปัญหาชัดเจนนะครับที่ F กว้างสุดก็คือขอบม่วงนะครับเห็นได้ชัดเจนถ้ามันอยู่ในจุดที่ความเปรียบต่างแสงไม่ได้เยอะนะครับด้านหลังสว่างกว่าด้านหน้ามากๆนี่ครับ แต่แก้ด้วยการนะครับรีเป็น F4 เท่านั้นเองนะครับ stop หนึ่งก็หายไปแล้วนะครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะครับว่ามีขอบม่วง ครับแต่ถ้าจะจ้องกันจริงก็อาจจะยังเห็นอยู่นิดหน่อย นะครับปรับที่ F4 ก็ขอบม่วงหายไปเลยนะครับนะเราเทียบ f 2.8 จริงๆ f 2.8 ถ้าเราไม่ขยายขึ้นมาดูก็ไม่เห็น ชัดเจนอะไรมากมายนะครับแต่ขยายก็คือชัดๆพอปรับเป็น F4 ก็หายนะครับความคมชัดก็ได้มากขึ้นด้วยนะครับ นี่ f 5.6 นะครับ ก็คมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ f8 นะครับ จะเห็นว่าปัญหาขอบม่วงหมดไปตั้งแต่ F4 เลยนะครับ อันนี้เป็นโคมไฟอยู่กลางแจ้งนะครับ ให้ดูฉากหลังที่แบบเป็นใบไม้จะยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงหน่อยครับตัวนี้ก็คือ ละลายได้สวยงามนะครับอันนี้คืออยู่บน Nikon Zfc เป็นตัวคูณนะครับยังละลายได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสวยงาม นะครับ ความคมชัดเป็นยังไงบ้าง F กว้างสุดรายละเอียด detail อะไรถือว่าดีเลยนะครับ ต่อให้เปิด F กว้างสุดนะครับ หลีลงมาที่ F4 F4 นี้ถ้าสังเกตดีคือยิ่งคมขึ้นอีกนะครับ รายละเอียด detail นะครับ นี่ f 5.6 ก็เบอร์ถัดทางกันไปอันนี้ f8 นะครับ ยิ่ง f8 ก็ detail รายละเอียดความคมชัดอะไรก็ ชัดเจนดี นะครับดูที่เสา ลายต่างๆเนี่ยถือว่าเก็บมาได้ดีมากนะครับ ลองดู ภาพนี้นะครับอันนี้คือถ่ายเพื่อดู การเก็บรายละเอียดนะครับ เริ่มที่ f 2.8 เหมือนเดิมนะครับ ความคมชัดตั้งแต่ f กว้างสุดนี่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็แบบอาจจะดู contrast soft ลงหน่อยนึงอะไรอย่างนี้นะครับ รีเป็นที่ F4 F4 นี่เห็นชัดเจนนะครับว่าแบบ มัน คมขึ้นชัดเจนนะครับ f 5.6 ก็คมกริบนะครับดูรายละเอียดรอยปูนแตก ท้ายที่ f8 นะครับ แน่นอนก็ยิ่งคม นะครับ อันนี้ ภาพนี้ให้ดูแบบระยะลึกจากฉากหน้าเบลอๆไปถึงโฟกัสไกลๆที่ด้านหลังนะครับที่ตู้ไฟตรงนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเจอสถานการณ์ที่แบบมีความแตกต่างความสว่าง ของฉากหลังกับมืดด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเห็นอาการขอบม่วงออกได้ที่ F กว้างสุดนะครับ แต่เรื่องความคมชัดนี่หายห่วงนะครับต่อให้เปิด F กว้างสุดก็ยังคมอยู่ดีนะครับ ฉากหน้าก็ละลาย ฉากหน้าดูบ้างนะครับ พอรีเป็น F4 ปุ๊บเหมือนเดิมนะครับก็อาการขอบม่วงตรงนี้ก็หายไปหมดนะครับ ความคมชัดก็ดีขึ้นมาอีก นะครับ ก็ที่ f 5.6 นะครับก็ใกล้เคียงกับ f4 นะครับ แล้วก็ f8 นะครับก็จะระยะชัดก็มากขึ้นความคมชัดก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ชุดถัดมานะครับ นี้กระถางธูปนะครับ f กว้างสุด 2.8 นะครับเหมือนเดิมครับก็คือ เลนส์ตัวนี้นี่ความคมชัดเนี่ยดีตั้งแต่ f 2.8 เลยนะครับ ก็ f4 หลังก็เบลอน้อยลง f 5.6 f8 นะครับ คือโฟกัสให้เข้าอ่ะยังไงก็คมนะครับเลนส์ตัวนี้ มีปัญหาแค่เรื่องขอบม่วงตอน f กว้างสุดแบบนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าหลีกเลี่ยงดีๆก็ไม่เห็นนะครับอย่างภาพนี้ ก็ไม่มีขอบม่วงนะครับ เซตถัดไปนะครับเป็นการถ่าย portrait นะครับลองให้ดู การละลายฉากหลังนะครับ สำหรับเลนส์ระยะ 135 มิลลิเมตร f 2.8 นะครับ ใช้บนกล้องตัวคูณนะครับระยะก็ประมาณเทียบเท่าประมาณ200นะครับ แต่ถึงจะอยู่บนตัวคูณนะครับระยะขนาดนี้ก็ยังละลายหลังได้สบายๆนะครับอันนี้เป็นภาพ ถ่ายให้ประมาณครึ่งตัวนะครับ ก็จะเห็นข้างหลังก็คือละลายไปนะครับโบเก้ก็จะกลมๆ ไปนะครับ แต่ก็เนี่ยเหมือนเดิมนะครับอาจจะเห็นขอบม่วงบ้างแต่รายละเอียดความคมชัดอะไรนี่คือ เยี่ยมนะครับ หลีมาที่ F4 นะครับ ขอบม่วงก็หายไปนะครับหลังก็ยังละลายสวยเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ก็ สม ฉายานะครับของ Bokeh Monster นะครับ นี่ก็ที่ f 5.6 นะครับก็ยังละลายได้สวยๆอยู่นะครับแล้วก็ f8 นะครับ อันนี้ลองเต็มตัวนะครับ f 2.8 ก็ยังถือว่าภาพก็ยังแบบก็ยังแบบ หลุดออกมาจากฉากหลังอยู่นะครับถึงจะแบบไม่ได้ละลายมากมายอะไรนะครับ เพราะด้วยทางยาโฟกัสกับกล้องตัวคูณเนี่ยมันถอยค่อนข้างไกลมากนะครับ นี่ก็ f 2.8 นี่ f4 f 5.6 นะครับแล้วก็ f8 นะครับหลังก็ละลายน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่เรื่องความคมนะครับไม่ต้องห่วงสบายๆนะครับเห็นไหมครับระยะไหนก็คมนะครับ สุดท้ายนะครับถ่าย close up นะครับ ใกล้ๆเลย นะครับ หลังยิ่งแบบหลุดกระจายเลยนะครับ นี่คือยืนอยู่ที่เดิมหมดนะครับเลื่อนกล้องเข้าหาอย่างเดียว เห็นไหมครับ ละลาย หลังนี่แทบจะละลายหายไปเลยนะครับแบบก็ใช้ได้โดดเด่นเลย นะครับรายละเอียดนะครับดูเส้นผมต่างๆนะครับ เก็บมาได้หมดนะครับ ก็อาจจะเห็นขอบม่วงบ้างนะครับเหมือนเดิมครับตรงจุดที่มันสว่างตัดกันมากๆ หลีเป็น F4 F4 นี่ก็ยังละลายหลังก็สวยอยู่นะครับโบเก้ตรงนี้กลมดิกเลยนะครับ อาการขอบม่วงก็หายนะครับ ความคมชัดอะไรก็เยี่ยมนะครับ นี้ f5.6 นะครับก็ยังละลายเห็นโบเก้เป็นวงชัดเจนขึ้นนะครับเวลาเราหลีลงนะครับ ถ้าสังเกตจาก 2.8 นี่ก็จะวงใหญ่ซ้อนๆกัน ยิ่งหลีลงมา f4 ก็วงเล็กลงนะครับ 5.6 ก็เล็กลงไปอีกนะครับแต่ความกลมก็ยังกลมเหมือนเดิมนะครับสมกับที่เลนส์ตัวนี้มี ม่านรูรับแสง15ม่านนะครับเยอะมากนะครับมันดึงกลม นะครับ นี่ครับรีมา f8 นะครับโบเก้ก็ยังกลมสวยอยู่นะครับไม่เป็นเหลี่ยมเลยนะครับ รายละเอียดก็ยิ่งดีนะครับความคมอะไรโอเคหมดเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเลนส์135 ตัวนี้ครับ โอเคครับก็ดูตัวอย่างภาพกันคร่าวๆไปแล้วนะครับเป็น sample ไปนะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็ สรุปเลยแล้วกันนะครับจากที่ใช้มานะครับ คือตัวนี้ผมใช้มานานหลายปีนะครับใช้มาตั้งแต่ กับ DSLR แล้วนะครับตั้งแต่ 6D Canon อะไรประมาณนี้นะครับมันก็สามารถ ใส่อะแดปเตอร์ได้หมดนะครับใช้ประกบกับ Sony มาแล้วนะครับทั้ง A7R Mark II A7C จนปัจจุบันก็ มาอยู่กับ Nikon Zfc ตัวนี้นะครับ ก็ข้อดีของเลนส์มือหมุนพวกนี้ก็คือ แข็งแกร่งทนทานนะครับเหล็กทั้งดุ้นนะครับ แล้วก็การผลิตถือว่า ดีมากนะครับเพราะว่า พวกตัวหนังสือต่างๆอะไรนี่ยังแบบชัดเจนเลยนะครับ ดูดิครับแต่ละอย่าง นะครับ แล้วก็ รูรับแสงก็อย่างที่เปิดให้ดูไปตอนแรกแล้วนะครับที่เป็น15เปรตนะครับ ก็ทำให้ โบเก้กลมสวยงามนะครับไม่ว่าจะเปิด F เท่าไหนก็ตามนะครับ สำหรับคุณภาพภาพนะครับ เลนส์ตัวนี้ สำหรับผมคือมันคมชัดดีตั้งแต่ f กว้างสุดที่ 2.8 เลยนะครับแต่จะมีปัญหาที่ 2.8 ก็คือเรื่องของ ขอบม่วง นะครับซึ่งจริงๆแล้วขอบม่วงเนี่ย เราอาจจะแบบเปลี่ยนมุมนิดหน่อยมันก็หายแล้วนะครับเพราะมันจะเกิดเป็นกรณีเฉพาะ บริเวณที่แบบ ฉากหลังมันสว่างมากๆมาเจอกับข้างหน้ามันมืดกว่าต่างกันเยอะนะครับหรือพวกโลหะสีเงินเงินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็เปิด F4 ครับ ขอบม่วงหาย ไปเกือบหมดเลยนะครับมองแทบไม่เห็นเลยแล้วก็ ความคมชัดก็ดีขึ้นด้วยนะครับการละลายหลังก็ยังสวยงามอยู่นะครับด้วยว่า มันเป็นเลนส์เทเลระยะ135นะครับยังไงมันก็ละลายนะครับเปิด F8 ถ้าถ่ายใกล้ๆแล้วไงหลังก็ยังละลายอยู่ดีนะครับ แต่พอมาใช้กับตัวคูณนะครับมันได้ช่วงเท่ากับประมาณ200มิลลิเมตรเลยนะครับก็ สำหรับบางคนก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันต้องถอยเยอะไปหน่อยอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมก็ชินแล้วนะครับ ถ้าไม่อยากถอยเยอะก็ ใช้เลนส์50เอาอะไรอย่างนี้ดีกว่านะครับ ราคาที่ผมได้มา ตอนนี้ได้มาหลายปีแล้วนะครับจำไม่ได้เหมือนกันน่าจะประมาณสัก ราวๆพวก 4-5 พันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยู่มานานคุ้มค่าครับเก็บไว้ไม่เสียหายอะไร ใช้กับมือหมุนข้อเสีย นะครับก็คือน้ำหนักครับค่อนข้างมากเลย ขัดกับ กล้องปัจจุบันที่พยายามให้มันเล็กมันเบานะครับ แต่พอใช้กับ Nikon Zfc นะครับที่มันพยายามออกแบบรูปร่างมาให้โบราณกับเลนส์โบราณมันก็ถือว่าเข้ากันดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบส่วนตัวคือ ปรับรูรับแสงมันไม่มีคลิกนะครับ แต่มันก็ได้ดีตรงมัน smooth นะครับถ่ายวิดีโอก็น่าจะโอเค นะครับ การหมุนโฟกัสนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ หมุนคือแทบจะรอบเลยนะครับ ข้อดีคือปรับโฟกัสได้ละเอียด มากๆนะครับหมุนน้อยๆได้อะไรเงี้ยแล้วก็ความ smooth ก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียคือเวลาจะเปลี่ยนระยะโฟกัสจาก ใกล้ๆนะครับ 1.6 เมตรนะครับไปที่3 เมตรอย่างเงี้ยมันต้องเสียเวลาหมุนนะครับเพราะว่า มันจะหนืดๆมันก็คือข้อดีคือ smooth แต่ข้อเสียคือมันจะช้าเวลาจะเปลี่ยนระยะโฟกัสเยอะๆนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะเลนส์มันกลไกล้วนมันไม่มีอะไรให้พังง่ายๆแล้วนะครับ ช่องรับแสงก็จริงก็ไม่ค่อยปรับนะครับผมส่วนใหญ่ใช้ก็กว้างสุดตลอดนะครับซื้อรูรับแสงกว้างมาก็ใช้มันกว้างๆเนี่ยครับขอบม่วงนิดหน่อยไม่มีปัญหาอะไร นะครับ สรุปคุ้มครับถ่าย portrait สวยละลายหลังดีนะครับ tele ติดตัวไว้แต่ติดกระเป๋าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเยอะ เวลาแบบมีตั้งใจถ่าย portrait ก็พกไปก็ได้ภาพดีแน่นอนถ้าโฟกัสเข้านะครับ ก็เหมือนเลนส์มือหมุน ตัวอื่นนะครับ โฟกัสเข้าก็คมแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ พบกันเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ